สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว PARINYADA พเดิม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมุทิราชาชิต
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันทิตาจตุริศค่ะ
พวกเราเป็นนักศึกษาแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจและเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล
ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ชั้นปีที่ 3
วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษวันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่แหล่งท่องเที่ยว วัดสุพรรณหงส์วัดบ้านหว้าน ตำบลน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษไปชมกันเลยค่ะ
และนี่คือด้านในวัดสุพรรณหงส์ไปดูกันเลยค่ะ
ด้วยความโดดเด่นของพระอุโบสถที่ก่อสร้างบนเรือสุพรรณหงส์จำลองลอยอยู่กลางน้ำอย่างสวยงามแปลกตา มีทางเดินเป็นบันไดพญานาคทอดยาวไปถึงตัวพระอุโบสถ ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปหลายองค์ด้วยกัน ระหว่างทางมีรูปหล่อเกจิอาจารย์ชื่อดังหลวงปู่ทวดและหลวงพ่อโต
ไปดูด้านบนกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือรูปปั้น องค์ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา จักรยานรดน้ำต้นไม้
นี่ก็จะเป็นสะพานสายลุงค่ะ
นอกจากนี้ข้างวัดยังมีตลาดโบราณที่จะมีพ่อค้าและแม่ค้ารุ่นใหญ่ นำอาหารปลาและของพื้นบ้านมาวางขายในราคาย่อมเยา ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าพื้นเมือง ข้าวจี่ ผักพื้นบ้าน ให้ได้เลือกซื้อเลือกช็อปกันแบบเพลินๆ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ